สวัสดีครับ สำหรับกิจกรรมของสัปดาห์นี้นะครับ เราได้มีการทดลองที่จะทำ ท่อพัก ตรงนี้นะครับ นี่ครับท่อพักนี้ครับ ยาวประมาณเมตร 20ท่อนี้ประมาณ2นิ้ว นี่ครับประมาณ2นิ้ว2นิ้วครึ่งนะครับ2นิ้วครึ่ง โดย ที่เรากำลังทดลองก็คือว่า เราเคย เห็นเวลาที่เขาทำสำหรับ ให้ปุ๋ยน้ำนะครับ เขาก็จะทำมีท่อนะครับ มีท่อสำหรับต่อสายเข้าไป ของผมก็เลยทดลองทำการให้ปุ๋ยน้ำนะครับโดย บรรจุ ปุ๋ยน้ำลงไปในท่อนี้นะครับ วิธีการของผมก็คือว่าผมก็ทำท่อตรงนี้ ขึ้นมานะครับ โดยวันนี้ผมมี ฮอร์โมนที่เป็นน้ำซาวข้าวนะครับผมผสมกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นะครับผมก็จะเติมลงไป นี่ครับ เติมลงไปนะครับ ตรงนี้น่าจะจุได้ประมาณเกือบ 8-9 ลิตรนะครับ เติมลงไปนะครับ เติมลงไปในท่อจะเห็นว่าปลายด้านนู้นนะครับผมจะยกสูงไว้นะครับ เพื่อไม่ให้มันไหลทิ้งไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะ ยกสูงไว้เพื่อไม่ให้มันไหลทิ้งไว้ก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยปุ๋ยน้ำของเราก็จะจุลินทรีย์ต่างๆก็จะ อยู่ในนี้นะครับในกระบอกนี้ นะครับซึ่ง เราไม่ได้มาให้ทุกวันนะครับเราอาจจะ1 เดือนให้ครั้งหนึ่ง2 อาทิตย์ให้ครั้งหนึ่งแล้วแต่ นะครับ อันนี้เป็นจุลินทรีย์ สังเคราะห์แสงผสมกับ ในน้ำซาวข้าวนะ น้ำซาวข้าวที่ผมเก็บไว้จากการซาวข้าวก่อนหุงข้าวนะครับ ครับก็เติมลงไป นี้พอปั๊มทำงานนึกออกใช่ไหม พอปั๊มทำงานปุ๊บ มันก็จะผสม กับฮอร์โมนหรือว่าผสมกับจุลินทรีย์กับปุ๋ยก็แล้วแต่ จากกระบอกนี้ ออกไป รดต้นไม้ทันทีนะครับ ตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลาที่ timer ทำงานนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาทดลอง เปิดน้ำให้ดูนะครับมันเหลือประมาณอีกประมาณสัก20 นาทีนะ timer จะทำงานแต่ว่าผมจะปั๊มให้ดูก่อนนะปั๊มทำงานแล้วครับ นี่นะครับ มันก็ จะไปดันเอา ปุ๋ยจุลินทรีย์ฮอร์โมนอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่เนี่ยออกมาใส่ต้นไม้เลยที่เราจะต้องทำต่อไปก็คือว่าพอเรามีสิ่งพวกนี้เข้าไปเนี่ยสิ่งที่ เราจะต้องทำก็คือว่า เราจะต้องใส่ฟิลเตอร์นะครับ เราจะต้องทำฟิลเตอร์กรอง นะครับเราทำฟิลเตอร์กรองนะครับ เพราะว่าเผื่อเราใส่ไอที่เข้าไปแล้วมันไม่มี เขาเรียกว่าอุดตันได้นะครับ นะครับสายยาง นะครับ นะครับ เหมือนน้ำจะแรงขึ้นนะครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะกระบอก น้ำจะแรงขึ้นนะเหมือนน้ำแรงขึ้นเลย ปกติน้ำจะไม่ไหลแรงขนาดนี้ไม่รู้เป็นเพราะอิทธิพลของ กระบอก นั้นหรือเปล่าซึ่งการทำงานถ้าเป็นไปตามนั้นการทำงานของมันก็จะเป็นเหมือนแอร์แวร์นะ โอ้โหหอมมากเลย หอมสาโทมากเลยตอนนี้ นะปั๊มออกมานะครับ โอเคครับ ติดตามต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ ที่ โอเคครับเรามาทดลองระบบกันนะครับ คือเราเปลี่ยน จากสายยางมาเป็นท่อ PVC นะครับ เพื่อแก้ปัญหาเรื่องของ ตะไคร่น้ำที่อุดตันสปริงเกอร์ นะครับตอนที่เราไม่อยู่ ทำให้ตอนที่เราไม่อยู่บ้านหลายๆวันเนี่ย ต้นไม้เสียหายนะครับ คือระบบนี้เป็นระบบอัตโนมัตินะครับใช้กรณีที่เราไม่ต้องมาวุ่นวายในการคอยรดน้ำที่เราจะไม่อยู่ใครจะมารดน้ำให้ นะครับซึ่ง ก็สะดวกสบายมาก คราวนี้ที่เราเปลี่ยนมาอย่างที่บอกตอนแรกคือว่า สปริงเกอร์เนี่ยหัวมันตันสาเหตุที่ตันเพราะว่า ตะไคร่น้ำนะ ตะไคร่น้ำมันก็เลยทำให้อุดตัน ซึ่งถ้าเราไม่อยู่เนี่ย มันจะไม่มีคนแก้ทันทีตอนนั้นสุดท้ายต้นไม้ก็จะตายนะครับผมตายไปหลายต้นแล้ว ผมก็เลยมาแก้ปัญหา คราวนี้เรามาเริ่ม ตั้งแต่แรกเลยนะว่าน้ำมันมายังไงไปยังไงเผื่อใครสนใจมาดูแล้วก็อยากไปทำให้นะ ตรงนี้เป็น บ่อพักน้ำจริงๆเราเคยเลี้ยงปลานะครับเราตอนนี้ไม่ได้เลี้ยงแล้วปลากินหมดแล้วนะคราวนี้ ถ้าใครจะทำเนี่ยไม่ต้องทำบ่อแบบนี้ก็ได้นะให้ใช้ถัง200ลิตร ถังน้ำมัน200ลิตรตรงนั้นก็ได้นะครับแล้วก็ซื้อปั๊มน้ำมันมา ขอโทษซื้อปั๊มน้ำมา แล้วก็มี timer แค่ตัวนี้นะครับ timer พอถึงเวลานะครับ เดี๋ยวสมมติว่าถึงเวลาแล้วนะผมจะเปิด ปั๊มทำงานนะครับ ปั๊มทำงานก็จะมาผ่านตัว กระบอกนี้กระบอกนี้มีความเส้นผ่าศูนย์กลางกระบอกนี้ก็ประมาณ2 นิ้วนะ2 นิ้ว ผมใส่กระบอกนิ้วเพื่อที่จะ เติมปุ๋ยลงไปตรงนี้ เติมปุ๋ยน้ำนะครับลงไปตรงนี้ นะครับแต่มันเป็นผลพลอยได้ตรงที่ว่าแรงน้ำ แรงขึ้นน้ำแรงขึ้นนะครับแล้วก็ตรงนี้เราจะมี ฟิลเตอร์นะครับเอาไว้กรองกรณีที่เราใส่ปุ๋ยใส่อะไรแล้วมันมีสิ่งสกปรกนะครับ กรองนะครับ เสร็จแล้วก็ น้ำก็จะไหลผ่านมาตามท่อนี้ นะครับ แล้วก็ผมมี ตรงนี้เป็นปุ๋ย เป็นดินหมักนะครับดินหมักจากเศษใบไม้เศษ ท่อนไม้พวกนี้ต่างๆนะเราเอามาหมักแล้วก็ใช้จุลินทรีย์จาปลวกเป็นตัวย่อยสลาย นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราจะปลูกต้นไม้บริเวณตรงนี้ได้เลยนะครับตอนนี้เราปิดไว้นะเพราะยังไม่ได้ใช้จะดูระบบน้ำก่อน น้ำก็ไหลมาตามท่อนี้นะครับ จะเห็นว่า น้ำแรงมาก นะครับ น้ำแรง น้ำแรงมากจากเมื่อก่อนเนี่ยมันจะ มาอยู่ในระดับนี้นะครับตอนนี้พุ่งออกมานี่ พุ่งออกมานี่น้ำแรงมากนะ น้ำแรง นะครับต้นไม้ก็สดชื่นครับ ส่วนหนึ่งก็ไหลมาจากนี่นะครับ ไหลมาจากนี่ก็ผ่านท่อนี้นะครับตอนนี้เราวางพาดไปตรงประตูนะครับไปตามประตูนะครับเป็นท่อเหล็ก เพื่อป้องกันรถเหยียบเกิดความเสียหายนะครับ จะเห็นว่าน้ำแรงมากครับ น้ำแรงจริง น้ำแรงมาก แรงคือ น่าจะได้อานิสงส์มาจากท่อ กระบอกที่เราทำเพื่อเติมปุ๋ยนะ แรงมาก เนี่ยครับต้น ทุเรียนตายไปต้นหนึ่งจากปัญหาที่กล่าวมาตอนแรก ตอนนี้ก็สามารถทำงานได้ปกติแล้วครับสปริงเกอร์ตรงนี้ก็แรงมากครับ ผักก็สดชื่น ครับใครมีพื้นที่ที่บ้านแล้วต้องการจะทำระบบอัตโนมัติอันนี้ก็มาดูได้แล้วก็มาปรึกษาได้นะครับที่ใคร อยากทำนะครับ โอเคครับ